ตอนนี้เราทดสอบแบกน้ำหนักที่สามตันนะครับ ทำแหนบชุดนี้ให้ใหม่นะครับลูกค้ามีแหนบมาแล้วนะครับให้เราปรับแต่งแล้วก็แก้ไขให้ใหม่นะครับ เราก็ปรับแต่งเสริมแหนบยี่สิบมิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ดัดแหนบให้ใหม่นะครับคือ ดัดแหนบชุดหน้าลงนะครับเพื่อให้มีความนิ่มในขณะที่เป็นรถเบานะครับนะฮะรถเบาจะได้นิ่มนะครับเดี๋ยวรถเปล่าๆรถเบาๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลองทดสอบแบกที่ประมาณ สามตันนะครับ ลูกค้าแบกน้ำหนักไม่เกินสามตันนะครับ ลูกยางนั่งเพลาก็ไม่นั่งเพลานะครับเห็นไหมครับ ดูประมาณนี้นะฮะให้ได้ดูครับ ลูกยางนั่งเพลาก็ไม่นั่งเพลานะครับ ดูเอามองไม่เห็นอึ๊บนิดนึง นี่ฮะลูกยางนั่งเพลาไม่นั่งเพลานะครับให้ดูครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทรงแหนบนี้แบกน้ำหนักที่สามตันครับลูกค้ามีแหนบมาแล้วแล้วเราก็ทำการเสริมเพิ่มนะครับใส่แหนบสองงอด้วยข้างละหนึ่งแผ่นเพราะว่ารถลำนี้เขาจะมี สัมภาระอยู่แล้วบนรถนะครับสามร้อยโลดังนั้นเราจึงเติมแหนบ สองงอเข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะให้มีการรับน้ำหนักสำหรับรถเบาๆรถเปล่าๆของเขาเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ให้ดู ทรงแหนบสวยงามครับ ให้ลูกค้าดูว่าไม่นั่งเพลานะให้ลูกค้าลองมองดูครับเนี่ยลูกค้ามองเห็นไหมอ่ะลูกค้าลองก้มมองนิดนึงครับ มองข้างงุ้นก็ได้ครับข้างงุ้นเห็นไหมครับลูกยางไม่นั่งเพลานะอ่าใช้ได้เนาะไม่นั่งเพลานะครับ นี่ครับแล้วก็แหนบแล้วก็ทำให้โค้ง smooth สวยงามประมาณนี้ ทรงรถก็จะเสมอเสมอนะครับก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าหน้าลอยจัดนะครับลำนี้เขายกสูงอยู่แล้วนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ เดี๋ยวรถเบาผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเราดัดแหนบข้างหน้าลงดัดแหนบข้างหลังลงเพื่อให้มีความนิ่มในขณะที่ขับรถเบานะครับ รถเบาจะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปลำนี้ฮะคือแหนบเขาเสริมมาแล้วก็จริงแต่ข้างหน้าเขาไม่ได้ดัดแล้วก็แหนบชิดกันเลยซึ่งรถเบาเนี่ยลูกค้าแจ้งมาว่าแข็งจัดเลยนะครับเราทำให้ใหม่โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถเบานะครับ และตอนนี้เราก็เอาน้ำหนักลงแล้วนะครับเรามาวัดซุ้มกันนิดนึงนะฮะ ซุ้มจะอยู่ประมาณเก้านิ้วนะครับเท่าเดิม ซุ้มเก้านิ้วเท่าเดิมนะครับมาดูทรงแหนบทางด้านหน้ากันนะฮะทรงแหนบทางด้านหน้านะครับเราทำการดัดโค้งเป็นแบบนี้สำหรับรถโฟวินหรือว่ารถยกสูงนะครับดัดโค้งเข้ามานะครับเพื่อให้เขามีช่วงยืดหยุ่นนะครับ มีช่วงยืดหยุ่นได้รถจะไม่แข็งนะครับเพิ่มเติมแหนบสองงอเข้าไปนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ของลูกค้าเนี่ยเขาจะมีสัมภาระอยู่บนรถสามร้อยกิโลดังนั้นแหนบสองงอก็จะช่วยรับน้ำหนักได้นะครับเพื่อจะไม่ให้แหนบชุดบนลงมานอนกันกับแหนบชุดล่างนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ใส่แหนบสองงอเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นะจะให้ดูนิดนึงนี่ครับส่วนทางด้านหลังนะครับเราก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นให้เป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง เพื่อจะให้รถเบานั้นขับ feeling feel เดิมได้นะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ อ่าประมาณนี้ ผมให้ลูกค้าดูนิดนึงเนาะก็เนี่ยประมาณเก้า เก้านิ้วก็คือทรงเดิมนะครับคนขึ้นไปแล้วก็ลงมานิดนึงเก้านิ้วทรงเดิม ถือว่าทรงใช้ได้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือนิ่มกว่าเดิมแน่นอน <laughs> ให้ดูครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับทรงแหนบเราทำให้ใหม่นะครับ แบกน้ำหนักได้ที่สามตันไม่นั่งเพลานะครับช่วงยืดหยุ่นมีนะครับ ขับรถเบาได้ ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับไม่แข็งกระด้างสักเท่าไหร่นี่อ่ะให้ดูครับใส่เหล็กรัดแหนบกันแหนบปิดเข้าไปด้วยนะฮะ โอเคก็สวยงามนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับรถโฟวิน เป็น รีโว่โฟวิลครับเดี๋ยวนี้ก็มีรถโฟวิลเข้ามาเสริมแหนบเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ให้ดูนะฮะทรงแหนบด้านหน้าด้านหลังก็จะเปิดช่วงเด้งให้แบบนี้ ขับเบาจะได้ไม่แข็งครับโอเค สุดยอด สวยงามครับเป็นรถยกสูงหรือรถโฟวินนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ ส่งงานครับสำหรับ รีโว่โฟวิลครับเสริมแหนบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ นี่ฮะปรับแต่งทรงแหนบให้ใหม่ครับ อลองใช้ดูครับ ว่าจะแข็งเหมือนเดิมไหมนะฮะ โอเคยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ